สวัสดีครับพบกับนายเหมรชวนหิวนะครับผมวันนี้สำหรับเมนูวันหยุดวันนี้จะพาเพื่อนๆมารังสรรค์เมนู ต้มจืดหน่อไม้ กระดูกซี่โครงอ่อนครับผมมาดูเครื่องปรุงวัตถุดิบมีอะไรมั่งไม่เยอะครับมีหมู ซี่โครงอ่อน หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้สดเนี่ยเราต้มมาแล้วสองน้ำ จะได้ไม่ขม ก็อันนี้ เป็นสามเกลอครับผมมีรากผักชี กระเทียมพริกไทยทุบ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยครับผม ตั้งน้ำให้เดือดก่อน ก็ ใส่เกลือไป นิดนึง เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดเราใส่หมู ไปก่อนแล้วก็ ต้มแล้วก็ เอาฟองมันออกแล้วก็ค่อยใส่สามเกลอไว้ทีหลัง น้ำเดือดเราใส่หมูไปก่อนครับ หมูนี้ทำความสะอาดล้างไปแล้ว ช้อนฟองออก ให้น้ำเราใส น่ากิน โอเคฟองออกหมดแล้วเดี๋ยวเรามา ใส่ สามเกลอเลยครับ รากผักชี พริกไทยกระเทียม ซุปก้อนไปครึ่งก้อน แล้วก็ ลดเวลา ในการตุ๋นด้วย หม้อแรงดัน อีกประมาณ ห้าหก นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็ใส่ หน่อไม้ ปรุง ผ่านไปประมาณหกนาที เราก็ได้เวลามา เปิดฝา เริ่มด้วยก็เราก็ต้องไล่แรงดันออกก่อน ในนี้มันจะมีแรงดัน เราก็ไล่แรงดัน ปล่อยแรงดันออก เดี๋ยวขอปล่อยแรงดันออกสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน เราไล่แรงดันหมดแล้ว เปิดดูซิ นี่ อืม เช็คดู หกนาที ได้เลย กำลังดี โอเค เดี๋ยวเราตุ๋นต่อไป ใส่หน่อไม้ อืม ง่ายไหมครับ แค่นี้เอง จะได้กินแล้ว หอมมาก ชิมดูก่อนครับ รสชาติเป็นยังไง ที่ใส่ไปก็มีแค่เกลือ ซุปก้อน อือหือ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะ <laughs> นิดนึงครับ ผงปรุงรส ไม่ใส่ไม่เป็นไร อันนี้ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอม ชิมอีกครั้ง เราจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลานิดนึง อร่อยแล้วครับ ได้แล้ว เดี๋ยวตุนไปอีก สองสามนาที โอเคได้แล้วครับ เสร็จ เดี๋ยวเตรียมจัดจานได้เลยครับผมกินข้าวแล้วครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ เมนู ต้ม ต้มจืดหน่อไม้ซี่โครง อ่อนครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนายเหมรชวนหิวด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ